R ตัวสุดท้ายก็คือ Rebuild นะครับ Rebuild นะครับ ความสำเร็จของการที่จะกลับมาเลี้ยงใหม่โดยการ ทำการก่อสร้างในพื้นที่ใหม่เลยก็คือตัว location นะฮะอย่างที่บอกว่านะต้องห่างไกลจากสิ่งที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มโรงเชือดชุมชนนะฮะอย่างน้อยก็ต้อง 3-5 กิโลเมตรขึ้นไปเพราะว่าไหนๆเราก็จะกลับมาแล้วเราจะต้องเลี้ยงและใน location สำคัญมากนะครับ การออกแบบและวางโครงสร้างฟาร์มเนี่ยต้องถูกต้องตามระบบ bio แบ่งโซนแบ่ง compartment นะฮะโรงเรือนต้องเป็นปิดแบบ 100% เราคงจะไม่มีมาสร้างใหม่เป็นระบบเปิดนะครับทางเดินหมูก็ต้องเป็นปิดนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ทำเป็นระบบ auto feed ไปเลยนะฮะมีอุปกรณ์ลดการสัมผัสนะฮะตัดต่อซองตัดแล้วก็รางอาหารด้วยนะครับจุดฆ่าเชื้อลดอุปกรณ์น้ำอาหารและการควบคุมสัตว์พาหะต้องเป็นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จุดขายเราจะไม่ขายหมูที่ฟาร์มแล้วนะครับต้องมีออกแบบจุดขายกลางนะฮะจุดฆ่าเชื้อกลางนะฮะและต้องขั้นตอนปฏิบัติงาน WI SOP จุดฆ่าเชื้อกลางก็ต้องมีจุดอบลมร้อนด้วยนะครับ อันนี้นะฮะวางแผนการผลิตนะฮะอันนี้ก็เราก็เข้าไปช่วยในส่วนของการวางแผนการผลิตกับฟาร์มด้วยนะครับรวมทั้งการ set WI SOP นะและขั้นตอนการวัดผลงานและระบบการให้เงินรางวัลด้วยนะครับ วางแผนโครงสร้างบุคลากรใหม่อันแน่นอนครับเพราะว่าโครงสร้างเดิมมันอาจจะมีปัญหานะฮะต้องวางแผนใหม่นะฮะในเรื่องของการ วันหยุดด้วยสวัสดิภาพสวัสดิการต่างๆนะฮะพนักงานจะได้ปฏิบัติระเบียบ bio ได้อย่างถูกต้องนะฮะรวมถึงระบบการให้สันทนาการสวัสดิการร้านค้านะฮะแล้วควบคุมเพื่อประโยชน์เดียวคือว่าให้ควบคุมให้คนในฟาร์มเนี่ย ปฏิบัติงานตามระเบียบ bio และอยู่ในฟาร์มอย่างมีความสุขนะครับ ห้องปฏิบัติการเนี่ยที่บอกว่าทุกฟาร์มต้องมีแล้วนะฮะห้องแลบเนี่ยนะฮะต้องออกเราก็จะมีส่วนในการเข้าไปออกแบบนะฮะห้องปฏิบัติการนะอุปกรณ์นะฮะโปรแกรมการตรวจตัวอย่างและมอนิเตอร์และก็การเข้าไปอบรมทีมงานด้วยนะฮะซึ่งตอนท้ายก็จะมีทาง VI เข้ามาคุยต่อทีหนึ่งนะครับ จัดทำโปรแกรม Bio Security Audit อันนี้ก็ต้องเป็นอีก part หนึ่งนะฮะแล้วก็มีทีมงานตรวจสอบนะฮะเป็นประจำพร้อมให้คะแนนและรางวัลนะฮะอันนี้ก็เราทำจริงนะฮะบางฟาร์มที่เราทำนี่ work มากนะฮะแล้วก็ทุกคนก็ปฏิบัติงานและมีการปฏิบัติตาม Bio ได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นลักษณะของการออกแบบ Layout Farm นะฮะที่เอากลับมาสร้างใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพในหน้างานจริงนะฮะว่าฟาร์มที่จะกลับมาเลี้ยงใหม่นะฮะตัวนี้ทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ การปรับพื้นที่แล้วนะฮะแล้วมีการวาง layout ทุกอย่างให้นะฮะให้เป็นลักษณะของการป้องกันโรคอย่าง 100% นะครับ และในส่วนอื่นๆนะฮะสำหรับฟาร์มที่มีการสร้างไปแล้ว แล้วก็มีการเข้าไปกำหนดจุด Bio Audit นะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบระบบ Bio ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรงฆ่าเชื้อนะโรงสเปรย์นะครับไซโลกลางนะครับทางเดินหมูนะครับแม้แต่ห้องอาบน้ำฆ่าเชื้อบุคลากรนะครับก็เข้าไปดูว่าตรวจสอบว่าระบบมันถูกต้องไหมการใช้ยาฆ่าเชื้อถูกต้องไหมระบบ on process แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยังมีปัญหาอะไรบ้างใช้งานหน้างานจริงทำได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ห้องอบนะฮะลมร้อนก็ต้องเข้าไปดีไซน์นะฮะเพราะว่าการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฆ่า ASF นะฮะโดยเฉพาะรถทุกอย่างนะฮะโดยเฉพาะรถที่เข้าไปขนหมูภายในนะฮะรถขนอาหารต่างๆนะฮะกำหนดจุดฆ่าเชื้อกลางนะครับการฆ่าเชื้อน้ำเราชอบจะเน้นเป็นตัวคลอรีนไดออกไซด์เป็นการติดตั้งระบบคลอรีนการ treat น้ำไม่ว่าน้ำคุณจะใช้น้ำผิวดินนะฮะน้ำบาดาลหรือน้ำอะไรก็ตามแต่นะฮะเมื่อมาผ่านระบบนี้แล้วนี่ก็คือเป็นการเคลียร์นะฮะเคลียร์ตัวเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น ASF หรือเชื้อแบคทีเรียไวรัสทุกอย่างนะครับก่อนที่ จะไปถึงปากหมูนะครับ ก็มาถึงบทสรุปนะฮะ key point ที่สำคัญนะของ 3R นะครับมันเป็นลักษณะของการที่ต้องปรับเปลี่ยน หรือคนบางคนจะว่าเป็น new normal นะฮะสิ่งที่ผมจะพยายามสรุปออกมาได้ตั้งแต่จะเป็นเรื่องของ location นะครับและ zoning นะครับ สำหรับคนที่จะต้องจะกลับมาสร้างฟาร์มใหม่นะก็ต้องเน้นห่างไกลจากจุดเสี่ยงนะหากเลี่ยงไปได้คุณต้องจัดโซนนะครับจัดโซนหรือแบ่งกลุ่มการผลิต แยกย่อยออกมาเป็น compartment เพื่อกระจายความเสี่ยงนะฮะ นะครับอันที่2คือเรื่องของ automation นะฮะ automation คือผมพยายามให้เน้นนะฮะเน้นให้ใช้คนให้น้อยลงนะฮะเน้นลดการสัมผัสโดยเอาระบบ automation เนี่ยเข้ามาช่วยนะฮะมันจะช่วยลดการปนเปื้อนลดข้อผิดพลาดอันเกิดจากคนนะครับ อันที่ 3 ก็คือ disinfection and pest control มันคืออะไรครับอันนี้สำคัญมากเพราะโรคทุกโรคนะฮะหรือเชื้อทุกเชื้อโดยเฉพาะ ASF มันก็ตายได้ด้วยยาฆ่าเชื้อนะฮะมันต้องเน้นการฆ่าเชื้อทุกขั้นตอนและควบคุมสัตว์พาหะนะฮะ อย่าให้มันเข้ามาถึงตัวหมูได้นะครับ production system อันนี้ก็สำคัญนะฮะเราจะไม่เลี้ยงแบบ continuous แล้วนะฮะนะครับ big flow flow บ่อยเหลือเกินไม่เอาแล้วไม่เน้นนะฮะเราจะการเน้นคือการผสมเป็นชุดหรือเป็น batch นะฮะเป็นลักษณะของ all in all out นะฮะลูกหมูเป็นที่เป็น three size พยายามปรับเปลี่ยนครับถ้าเราไม่ได้ขายลูกหมูนะฮะเป็น two size ซะเพื่อลดการ flow นะฮะ ให้มันลดลงลดการสัมผัสเชื้อแล้วก็ลดการกระจายเชื้อนะครับ อันต่อไปคือ inspection inspection นี่คือเน้นการตรวจสอบนะ ระบบ bio เราเซตขึ้นมาแต่เราไม่ทำ bio checklist นะฮะมันจะเห็นเลยว่าหน้างานเนี่ยมันหลุดกันเยอะมากนะฮะแม้แต่เรื่องของที่หมอมินได้พูดนะฮะหน้างานเมืองไทยก็เหมือนกันเลยเรื่องของอัตราส่วนยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยการใช้ยาฆ่าเชื้อที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะฮะ หรือการปฏิบัตินะฮะทุกอย่างกิจกรรมถ้าเราไม่เข้าไป audit หรือตรวจสอบนะฮะเราจะเห็นเลยว่ามันคือการสัมผัส และอาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อในขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยนะฮะนั้นต้องมีนะฮะคนเข้าไปตรวจสอบทำ bio checklist นะฮะสะท้อนปัญหาหน้างานปรับปรุงแก้ไขอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ อันต่อไปก็นี่ก็ไม่สำคัญก็นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่อง motivation นะฮะ คือการให้กำลังใจพนักงานนะมีการ ให้รางวัลนะฮะกำหนดในเรื่องของขั้นตอนมีแรงจูงใจนะครับ แล้วผู้ประกอบการในอนาคตนะฮะถ้าคุณจะอยู่รอดได้คุณต้องเป็นระบบ integration นะครับคือเน้นการผลิตแบบครบวงจรนะฮะไม่ใช่มีฟาร์มอย่างเดียวต้องมี feed farm food ด้วยนะครับลดเพื่อเป็นการลดต้นทุนกระจายความเสี่ยงและลดความเสียเปรียบทางการตลาดนะฮะเราจะเห็นเลยว่าที่ผ่านมาเราจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบนะฮะนี่คือคาถา ASF นะครับ ต้องให้ขึ้นใจนะครับ ทั้งเจ้าของฟาร์มจนถึงพนักงานผู้ปฏิบัติงานเลยนะฮะ รู้เร็วจัดการไวและไม่ปนเปื้อนต่อนี่คือหัวใจนะครับท่องให้ขึ้นใจนะครับเป็นคาถาเลยนะฮะถ้ามีเชื้อนี้เข้ามา คุณก็จะจัดการได้เร็วเสียหายน้อยนะครับและสามารถที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงและป้องกันและสามารถที่จะกลับมาเลี้ยงใหม่ได้โดยเร็วนะครับ